สวัสดีค่ะ พี่หญิงเจ้าของสำนักงานแล้วก็พี่ AL ทุกคนเลยนะคะ อยากจะบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ อยากได้ยอดอยากได้อะไรแบบไหนขอให้สมดังปรารถนาทุกคนเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นเหมือนมดตัวเล็กๆกับสำนักงานแห่งนี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ ถึงแม้ว่าตัวแพทจะอยู่ไกลเวลาว่างไม่ตรงกับชาวบ้านชาวช่องเนาะแล้วงานก็เยอะมาก แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะเป็นปัญหาในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็การได้รับความรู้ต่างๆค่ะ ขอบคุณที่พี่ๆจัดกิจกรรมจัดเรื่องของการ training ให้ความรู้อะทุกๆอาทิตย์เลย มันทำให้คนที่ไม่เข้าใจเรื่องของประกันเนาะแบบเรื่องของประกันเป็นศูนย์เรื่องภาษีติดลบเลยอะแพทได้มารู้มีความรู้กับที่นี่หมดเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเพราะไม่รู้ว่าวันนี้ถ้าเราไปอยู่กับค่ายอื่นสำนักงานอื่นอะเราจะได้แบบนี้หรือเปล่า ในความรู้สึกของแพทบอกได้เลยว่าตัดสินใจไม่ผิดเนาะแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะที่ตั้งใจมามอบองค์ความรู้ให้เนาะบอกเลยว่ามันมีคุณค่ามาก นอกจากได้ความรู้แล้วมันทำให้แพทได้วางแผนชีวิตตัวเองอะใหม่ทั้งด้านการเงินด้วยได้อาชีพได้บอกต่อสิ่งดีๆให้คนอื่นเข้าใจในเรื่องของประกันได้มากขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ให้มีค่ามหาศาลมากๆเนาะขอให้ผลบุญจากการที่พี่ๆอ่ะส่งมอบความรู้ให้ในคลาสทุกๆคลาสเลย ขอให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จในสายงานประกันอยากเป็น MDRT ขอให้ได้ทุกคนเนาะอยากได้มากกว่านั้นขอให้สมตามใจปรารถนาขอให้เงินล้านลอยมาหาพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ 1 ปีแล้วนะคะที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ได้ร่วมงานกันเนาะกับสำนักงาน A193 ก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้รู้จักกันนะคะ รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดเนาะที่เลือกที่จะทำงานร่วมงานกับพี่ๆทุกๆท่านรวมถึงเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะ ก็ อยากขอบคุณทั้ง พี่ออยพี่หญิงพี่เนทพี่อุ้ยเนาะที่ ได้ให้ความรู้ได้พร่ำสอนพร่ำบอกพร่ำว่าทั้งไม่ว่าจะกี่ครั้งที่เรารู้สึกว่าเราท้อเราเหนื่อยกับการทำงานเราเหนื่อยกับที่เราจะต้องมีงานประจำอยู่แล้วเราต้องมาทำงานนี้อีก เรามีการท้อแต่พี่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจเนาะคอยพูดว่าเอ้ย พยายามพยายามยังไงมันก็สำเร็จเนาะแล้วเอิญก็รู้แล้วว่าโอเค1 ปีที่ผ่านมาเราพยายามแล้วเราได้รับผล จากความพยายามของเราจริงๆนะคะตามที่พวกพี่บอกเลยก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยเนี่ยอาชีพนี้อาชีพที่เอิงเลือกเป็นอาชีพที่เราสามารถหา ประสบการณ์และก็รายได้จากมันได้จริงๆก็รู้สึกขอบคุณเนาะที่วันนั้นเลือกที่จะทักหายุ้ยไปแล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคนในสำนักงานที่นี่นะคะ รู้สึกว่าสำนักงานที่นี่เป็นกันเองเนาะไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนนี้คือหัวหน้า เนาะรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องมีอะไรเราปรึกษากัน มีอะไรเราให้ความช่วยเหลือกันหรือแม้แต่บางครั้งที่บางทีเรารู้สึกว่าเราท้อกับการทำงานเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีทุกคนจะให้กำลังใจกันเสมอทุกคนจะไม่ทิ้งกันก็รู้สึกว่า นี่คือข้อดีของสำนักงานเราที่เราไม่ยอมปล่อยมือเพื่อนในทีม แล้วพยายามที่จะจูงมือกันนะคะ ที่จะเดินต่อไป ก้าวไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าก็อยากขอบคุณมากๆเลยที่1ปีที่ผ่านมาเราฝ่าฟันมาด้วยกัน แล้วก็ยังคิดว่าในปีต่อๆไปเราก็ยังจะจับมือกัน แล้วก็เดินไปด้วยกันแบบนี้นะคะ อย่างน้อยก็ การทำงานกับ สำนักงานที่นี่ก็ทำให้เอิง happy แล้วก็อยากร่วมงานด้วยตลอดค่ะ รักทุกๆคนนะคะ
สวัสดีตัวแทนประกันภัย FWD 193 ทุกท่านครับ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังขอให้สุขภาพกายและใจแข็งแรง และหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับสำหรับผมทำงานกับ FWD มาแล้วประมาณปีนิดๆนะครับ ก็ ทำเป็นในส่วนของงานพาร์ทไทม์ก็ต้องขอบคุณคุณหญิงนะครับที่เป็นกำลังหลักเป็นแม่ทัพและ คอยสนับสนุนผมที่อาจจะไม่ได้ค่อยได้ขายสักเท่าไหร่ แต่ก็ให้การส่งเสริมและคอยช่วยในทุกๆเคสในการขาย ขอบคุณมากครับ ก็ อยู่มาแล้วมีความสุขดีนะครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกับทุกๆคนในทีม ซึ่งเห็นทั้งพี่ๆและน้องๆท่านอื่นในทีม มีการผลักดันและส่งเสริมการสนับสนุนกัน ซึ่งในส่วนนี้เองที่ผมเห็นว่าเป็นพลังที่สำคัญและน่าจะช่วยให้ FWD 193 มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงและมั่งคั่งยิ่งขึ้นไปครับ มีความสุขทุกๆท่านครับ โชคดีครับ
สวัสดีจ้า เพื่อนๆและ AL นะคะ ชาว Life Design ชีวิตดีไซน์ได้ ไก่แจ้นะคะ เด็กหลังห้อง เขามาให้อวยพร อวยพรอะไรเอ่ย อวยพรให้ใคร อันนี้หลังห้องทุกคน ยอดไม่มีผลงานไม่มี ไม่มีอะไรเลยทุกคน ตอนนี้ไก่แจ้ต้องให้ทุกคนอวยพรแล้วแหละ ทุกคนอวยพรให้เราหน่อย ขอให้ต่อไปนี้ ขอให้ปีต่อไปนี้ เราไปขายได้ง่ายๆ ขอให้เอ่ยปากกับใครแล้วเขาก็แบบ ซื้อเลยลูก อะไรแบบนี้แบบง่ายๆ เหมือนที่ทุกคนทำได้ไหม อยากมาก อยากมี feel นี้บ้าง อยากมี feel แบบส่งยอดทุกวันทุกวันอะไรยังไง แล้วก็แบบลูกค้าถามอะไรมาตอบแบบโชะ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 เก่งมากเหมือนเจเน็ตอะไรใดๆ เออไม่เป็นไร ปีที่ผ่านมาดิฉันทำความสำเร็จกับตัวเองเรียบร้อยแล้ว ความฝันไปเรียบร้อยเหลือความฝันที่สองก็คือว่าการจะเป็นผู้ที่ขายประกันที่เก่ง พูดรู้เรื่องทำอะไรตอบได้ เราจะเป็นแบบนั้นเหมือนที่ทุกคนเป็น นะจ๊ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยจงร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปี 2568 สวัสดีทุกๆคนเลย ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆ ไปด้วยกันตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ หมวยนะคะก็ขอขอบคุณหญิง เจ้าของสำนักงานประกันชีวิต FWD 193 นะคะ ดีใจที่ได้มาเลือกสำนักงานนี้ หมวยคนนึงก็เป็นตัวแทนขายประกันที่ชอบในอาชีพนี้มาก แล้วก็อยากสำเร็จในอาชีพขายประกัน หมวยดีใจที่ได้รู้จักหญิง แล้วก็ได้รู้จัก AL ทุกคน ได้รู้จักตัวแทนทุกคน ทุกคนใจดีมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำกันตลอดจริงๆ หมวยขอให้ปีใหม่ปีนี้ ให้สำนักงานประกันชีวิตของหญิง และตัวแทนทุกคนและตัวหมวย มีพลังในการทำงาน เฮงเฮงหมันหมานรวยรวยไปด้วยกันทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ๆ AO 193 ของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นบ้านให้น้ำตาลมาเป็น 7 เดือนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ โดยเฉพาะพี่หญิงนะ ขอบคุณที่ต้อนรับน้ำตาลอย่างอบอุ่นเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านในสำนักงานเลย คือถ้าเกิดว่าเล่าวันนี้คลิปน่าจะยาวเกิน 1 นาทีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็น big support ให้หนูเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้หนูมีวันนี้นะคะ วันนี้หนูไม่ได้มองว่าหนูประสบความสำเร็จหรืออะไรนะ แต่หนูสามารถหาเงินจากงานนี้ได้จริงๆ แล้วก็มันเป็นเงินก้อนโตประมาณที่นึงที่หนูไม่คิดว่า มันจะมาไวขนาดนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ แต่ถ้าเกิดว่าปีที่แล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้ ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้เนาะก็ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ ประตูบานไหนที่ปิดกั้นพี่ๆอยู่นะ เปิดมันออกทุกบานแล้วลุยไปด้วยกันนะคะ และปีนี้ตาลพูดเลยนะว่าตาลจะเป็นหนึ่งใน MDRT ของสำนักงานนี้และถ้าตาลทำไม่ได้นะ เอาคลิปนี้มาล้อหนูได้เลย บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่หญิงเจ้าของสำนักงาน AL ทุกท่าน เพื่อนพี่น้องชาว 193 ทุกคนนะคะแอนอยากขอบคุณทุกคำแนะนำทุกการเรียนการสอนที่สำนักงานจัดขึ้นค่ะ อยากขอบคุณ AL พี่ออยนะคะ ที่ให้คำแนะนำให้โอกาส ให้การช่วยเหลือแอนตลอดมาค่ะ แอนไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับอาชีพนี้เลยนะคะ แต่พี่ออยก็ไม่ปล่อยมือแอน คอยถาม คอยแนะนำแอนตลอดมา แอนจะกลับไปลุยอีกครั้ง รบกวนทุกคนแนะนำแอนด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่หญิง AL ทุกท่าน เพื่อนพี่น้องชาว 193 ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยได้เงินล้านทุกคน สมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปี 2025 ค่ะ ผ่านพ้นมาแล้วนะคะสำหรับปีที่แล้ว หนักเอาเรื่องเลย แต่ว่าพอเห็นเงินเห็นโบนัสแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ A193 ขอบคุณพี่ๆ AL ทุกท่านค่ะ พี่ออย พี่หญิง พี่เนท แล้วก็พี่อุ้ย ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆ ที่นำมาสอนน้องๆนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งในสำนักงานนี้นะคะ ปีนี้ขอยอดปังๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่สำคัญขอบคุณพัดลมที่สำนักงานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เยาเป็นตัวแทนประกันชีวิต FWD นะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมากับประกัน FWD นะคะ พี่เยาก็ขอขอบคุณออย แล้วก็ขอบคุณ AL หญิง 193 แล้วก็ขอบคุณเนทขอบคุณอุ้ย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ให้ความเมตตาและทั้งถีบทั้งดัน แล้วก็บางอย่างที่พี่เยาทำไม่ได้ทุกคนก็ช่วยสอนบางทีก็ขอบคุณทุกคนนะคะ บางทีก็ช้าไปแต่ว่าก็มีมิตรภาพดีๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความเมตตา แล้วก็อยากจะบอกว่า ประกันชีวิต ช่วยทุกคนได้จริงๆนะคะ คือดีมากเลยนะคะ บางคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ อยากจะมีประกันไว้ แต่บางคนไม่สามารถทำได้นะคะ อยากให้เห็นคุณค่าของประกันค่ะ
เย้ ผ่านมา1 ปีแล้วนะทุกคน ดีใจนะที่ได้พบเจอกับทุกคน ได้รู้จักกับทุกคน love ที่สุด มิตรภาพมักจบลงด้วยความรัก แต่ความรักไม่มีวันจบลงด้วยมิตรภาพนะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เริ่มกันใหม่นะคะ ปีที่ผ่านมานะคะ เป็นปีที่การทำงานเต็มปีปีแรกในอาชีพตัวแทน สิ่งที่อยากจะขอบคุณเลยก็คืออยากขอบคุณตัวเองที่เลือกทีมไม่ผิด ขอบคุณตัวเองที่เลือกพี่ออยแล้วก็ได้มาอยู่ที่สำนักงานนี้ ขอบคุณพี่ๆเอเจนต์ AL ทุกๆคนเลย ทุกๆคนทำให้การรู้สึกว่าสำนักงานนี้คือช่วยเหลือกันทุกคนจริงๆ ถึงแม้ว่าปลายปีกันจะแยกห่างออกมาอยู่คนละภาคเลย แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าไกลกัน ก็ยังทำงานกันได้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ทุกๆคนก็คือยัง support กันเหมือนเดิม กันก็ยังรู้สึกว่า กันก็ยังโชคดีแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ที่สำนักงานแห่งนี้มากๆ ปี 2568 นี้ก็ขอให้พี่หญิงสมหวังตามที่ต้องการ ขอให้พี่ๆ AL ทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆตัวแทนทุกๆคนนะคะ ติด Elite ติด MDRT กันเยอะๆ ทั้งทีมไปเลย แม้ตัวเราจะห่างไกลแต่ใจเราก็อยู่ใกล้กันเสมอ มีอะไรก็คือโทรมาทักมาคุยกันได้เลย ถ้าคิดถึงก็แค่บอกก็เดี๋ยวจะบินไปหา บ๊ายบาย
สวัสดีทุกๆคนค่ะ1 ปีแล้วนะคะที่อยู่กับ 193 นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการ support เลย โดยเฉพาะออยนะคะที่นำพี่ส้มเข้าสู่อาชีพนี้นะ ขอขอบคุณที่ พาออกไปทำงานแล้วก็มีรายได้เข้ามาอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับการ support ทุกๆการ support เลยนะคะ ขอขอบคุณพี่หญิงเนทอุ้ยนะคะ ที่เป็นแหล่งความรู้ให้กับพวกเราคอย support พวกเราไม่ว่าจะเป็นงานหน้าบ้านงานหลังบ้านนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลย1 ปีแล้วดีใจจังเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น ปีต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุด และจะเอารางวัล MDRT มาประดับให้กับ 193 ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีปีใหม่และวันตรุษจีนที่จะมาถึงนี้นะคะคุณขออวยพรให้ชาว FWD ทุกคน โดยเฉพาะ AL อุ้ยที่ดูแลนุชมาตลอดนุชขอให้ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ มียอดเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆบ้าน FWD 193 ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่หญิงเจ้าของสำนักงาน สวัสดี AL พี่เนส สวัสดี AL พี่ออย และสวัสดี AL พี่อุ้ย ก่อนอื่นเลยเตนรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่บ้าน FWD แห่งนี้ ขอบคุณพี่อุ้ยมากๆค่ะที่ ให้โอกาส ขอบคุณพี่หญิงที่เปิดโอกาสให้ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยแนะนำไม่ว่าจะเป็น AL พี่หญิงเอง AL พี่เนท AL พี่ออย และที่สำคัญเลย AL พี่อุ้ยที่คอย support อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างนะคะ อาจจะมีดื้อบ้าง รั้นบ้างเนาะพูดไม่ค่อยฟัง ก็ขอโทษพี่ๆด้วย ที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ ในปีใหม่ 2568 นี้เตนขออวยพรให้พี่ๆทุกคนที่บ้าน 193 ของเรา จงมีแต่ความสุข เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ จะเดินเรื่องของหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็ที่สำคัญขอให้ยอดขายปังๆ เก็บเบี้ยแสนเบี้ยล้านกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ